ส่องโปรไฟล์ อะแมนดา ตัวเต็งของ MUT 2020 ที่เฌอเอมยังต้องหนาวค่ะ ส่องโปรไฟล์ดังสำหรับทางด้านของสาวอะแมนดา ที่หลังเฌอเอมยอมรับว่าเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งวันชวดมงกุฎค่ะ คงเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากค่ะ กับประเด็นร้อนแรงในขณะนี้สำหรับดราม่าเวทีนางงามระดับประเทศ Miss Universe Thailand 2020 ที่มีการแชทหลุดกันกับเฌอเอม กับเคนสิทธิชัยพาดพิงถึงหนึ่งในผู้เข้าประกวดตัวเต็งอย่างอแมนดาชาลีนค่ะ นั่นก็คือ MUT 97 ว่าถ้าแมนด้าได้คือเจ็บใจ แต่ถ้าวีนาได้คือจะขอให้พระเจ้าพิพาทแต่ล่าสุดนี้เฌอเอมควงเคนสิทธิชัยเปิดใจในรายการโหนกระแส หลังโดนตัดสิทธิ์กองประกวดพร้อมเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวว่า คู่แข่งระดับหนึ่งของเธอเลยนั่นก็คืออแมนดา เพราะว่ามีบางสิ่งคล้ายกัน ซึ่งอแมนดาเองเป็นคนที่เฌอเอมพยายามเทียบด้วยตลอดเวลาค่ะ และสำหรับอแมนดา ชาลีน ออบดัมนั้น MUT 97 เธอชื่อเล่นว่าดา อายุ 27 ปีค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยแคนาดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในด้านการจัดการและบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยโทรอนโต ประเทศแคนาดา แถมความสามารถของเธอโดดเด่นไม่แพ้ใครค่ะ เพราะเธอผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย Miss Thailand 2015 พร้อมกับพ่วงตำแหน่งรางวัลพิเศษ นางงามสุขภาพดีและนางงามที่มีทักษะในด้านการเดินแบบค่ะเรียกได้ว่าสาวอแมนดาเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่างจริงๆ งานที่คงต้องมารอติดตามชมกันแล้วแหละค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมเรื่องนี้กันต่อไป หากมีความเคลื่อนไหวใดๆเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ